ศีลเป็นฐานรองรับสติปัฏฐานสี่ อีกนัยหนึ่ง ภิกษุ ถ้าอย่างนั้นในเรื่องนี้ เธอจงชำระสิ่งอันเป็นเบื้องต้นในกุศลทั้งหลายให้บริสุทธิ์เสียก่อนเถิด ก็อะไรเป็นสิ่งเบื้องต้นของสิ่งอันเป็นกุศลทั้งหลายเล่า ภิกษุ ในกรณีนี้ เธอจงเป็นผู้สำรวมด้วยปาฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจรอยู่เถิด จงมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุ โดยการใดแล เธอจักสำรวมด้วยปาฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย โดยการนั้นเธออาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว พึงอบรมสติปัฏฐานสี่เถิด สติปัฏฐานสี่อะไรบ้างเล่า สติปัฏฐานสี่คือ ภิกษุ ในกรณีนี้ เธอจงพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เนืองๆ จงพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เนืองๆ จงพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เนืองๆ จงพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เนืองๆ เป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ภิกษุ แต่การใดแล เธออาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้ว จักอบรมสติปัฏฐานสี่เหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ แต่การนั้นคืนหรือวันของเธอจักผ่านไปโดยหวังได้แต่ความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ ครั้งนั้นภิกษุรูปนั้น ซาบซึ้งพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก ลุกจากอาสนะถวายอภิวาท ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ต่อมาเธอปลีกตัวออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวไม่ประมาท เพียรเผากิเลส ส่งตนไปในแนวธรรม จนสามารถทำให้แจ้งถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันเป็นประโยชน์ชั้นยอดได้ไม่นาน ด้วยปัญญาอันยิ่งเองทันตาเห็น ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งแล